สวัสดีจ้า ร้านอุปกรณ์ลมจ้า วันนี้มารีวิวในส่วนของชุดโมวาล์วเยอรมัน มีใครสนใจก็ทักแชททักไลน์เข้ามา นี่เป็นซุปเปอร์ลีนสำหรับเล่นลม 3,000 สปริง ตัวขึ้นลม แล้วก็อะแดปเตอร์ แล้วก็ตัวส่งลม สนใจทักแชททักไลน์เข้ามา ราคา 550 บาทรวมส่ง สำหรับเล่นลม 3,000 ในส่วนของวาล์วเยอรมัน ปกติแล้วจะเล่นลม 3,000 ไม่ได้ ถ้าใส่ชุดนี้ไปจะสามารถเล่นลม 3,000 psi ได้สบายๆ ใครสนใจก็แอดไลน์ทักแชททักไลน์เข้ามา ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า